เบื้องหลังการสู้รบที่ดุเดือด มันมีความจริงที่น่ารังเกียจและไร้ซึ่งความเป็นมนุษย์ซ่อนอยู่ ล่าสุด มีรายงานว่ายอดผู้สูญหายของหน่วยทหารกัมพูชาได้ทะลุไปกว่า หกพันสองร้อยเจ็ดสิบหก คนแล้ว หน่วยรบพิเศษ บี เอส คิว ที่ว่าแน่ๆ ก็ร่วงเป็นปุ๋ยไปแล้วถึง เจ็ดร้อยสี่ นาย แต่ที่น่าตกใจยิ่งกว่าคือ รัฐบาลกัมพูชาไม่ยอมเก็บซากศพของทหารที่เสียชีวิต เพราะอะไรนะครับ ก็เพราะว่าถ้าไม่มีซากศพ รัฐบาลก็ไม่จำเป็นต้องจ่ายค่าชดเชยให้กับญาตินั่นเอง นี่คือสาเหตุที่แท้จริงที่ทำให้พวกเขาสามารถยักยอกเงินเยียวยาได้อย่างเต็มที่ และมันยังไม่จบแค่นั้น ยังมีข่าวลือว่ารัฐบาลกัมพูชากำลังจะจับกุมญาติทหารที่ออกมาโพสต์ตามหาคนหายในโซเชียลมีเดีย โดยให้เหตุผลว่าเป็นภัยต่อความมั่นคงของรัฐ ในขณะที่ทหารที่ถูกส่งมาแนวหน้า บางคนถูกหลอกมา บางคนจับปืนยังไม่เป็น บางคนอายุ เจ็ดสิบ ปีแล้ว แค่ได้ยินเสียง เอฟ สิบหก ก็ผวาจนตัวสั่น พวกเขาถูกส่งมาเป็นพลีชีพเพื่อชาติ แต่ความจริงมันเลวร้ายกว่านั้นมาก เพราะล่าสุดเพจมุ้งดำได้ออกมาแฉว่า นายทหารกัมพูชาบางคนกำลังหาเงินจากร่างทหารที่ตาย ถึงขนาดที่ว่าตั้งใจส่งลูกน้องไปตายที่สนามรบ ยิ่งตายเยอะ ยิ่งรวย กลไกของมันก็คือ รัฐบาลกัมพูชาจะมอบเงินเยียวยาให้ครอบครัวทหารที่เสียชีวิตในสนามรบ โดยทหารสังกัด บี เอช คิว จะได้ประมาณ หนึ่งพัน ดอลลาร์สหรัฐ ส่วนทหารสังกัดทั่วไปจะได้ประมาณ ห้าร้อย ดอลลาร์สหรัฐ แต่นายทหารตั้งแต่ระดับยศนายพลขึ้นไป กลับเก็บข้อมูลนี้เป็นความลับ ไม่ให้ทหารชั้นผู้น้อยรู้ว่ามีเงินส่วนนี้อยู่จริง และมีแผนที่จะส่งลูกน้องไปตายให้มากที่สุด เพื่อที่จะได้เงินเยียวยาก้อนนี้ไปเต็มๆ และเรื่องนี้ก็มีหลักฐาน เมื่อมีคลิปวิดีโอหลุดออกมา เป็นภาพที่นายทหารคนหนึ่งมาสาบานว่าจะไม่ยักยอกเงินลูกน้อง โดยพูดขอบคุณผู้สนับสนุนเงิน สามร้อย ดอลลาร์ แต่นั่นคือเงินบริจาคจากต่างประเทศ ไม่ใช่เงินเยียวยาหลักหมื่นจากรัฐบาล ซึ่งมันก็แสดงให้เห็นว่าเงินก้อนใหญ่ยังคงถูกยักยอกไว้เหมือนเดิม และเมื่อครอบครัวผู้เสียชีวิตมารับรู้ พวกเขาก็จะจ่ายเงินให้แค่ประมาณ สี่ร้อย กว่าบาท เพื่อเป็นการปิดปาก ทั้งหมดนี้คือสถานการณ์ที่เน่าเฟะที่สุด มันไม่ใช่แค่การสู้รบ แต่มันคือการค้าความตาย คือเกมอำมหิตที่นายทหารระดับสูง ส่งลูกน้องของตัวเองไปตายเพื่อแลกกับเงินเยียวยา ที่จะยักยอกเข้ากระเป๋าตัวเอง นี่คือความจริงที่น่ารังเกียจเบื้องหลังกองทัพที่ผู้นำของพวกเขาภาคภูมิใจ คุณรู้สึกอย่างไรกับแผนการค้าความตายที่น่ารังเกียจนี้ และคุณคิดว่านี่คือสาเหตุที่แท้จริง ที่ทำให้ทหารกัมพูชาต้องล้มตายเป็นจำนวนมากหรือไม่ คอมเมนต์มาแสดงความคิดเห็นกันได้เลยครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องตามกระแส podcast สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ